วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Royal Enfield Meteor 350 นะครับ แต่ความไม่พิเศษของคลิปนี้ก็คือ เราจะรีวิวกันแบบเด็กบ้านๆเดินเข้ามาในโชว์รูมนะครับ แล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆนะครับ ดูว่ามันมีอะไรดี ไปรับชมกันเลยครับผม
ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คุณก็อยู่ในช่อง MattAof เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ แต่ว่ารีวิวครั้งนี้ไม่ใช่รถแต่งครับ เป็นรถเดิมนะครับ เป็นรุ่น Royal Enfield นะครับ Meteor นะครับ 350 นะครับนี่ฮะ ตอนนี้อยู่ด้านหลังผมครบทั้ง 3 รุ่นนะครับ มีทั้ง 3 รุ่นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
Meteor 350 นะฮะ ก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Standard นะครับ Standard ก็จะเป็นรุ่นแบบสีเดียวนะฮะ มี 2 สีก็คือสีแดง กับสีเหลืองนะครับ แล้วก็รุ่นกลางนะฮะ ก็คือจะเป็นรุ่นนี้นะฮะ
ก็จะมีสีดำด้านนะครับ สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะฮะ
แล้วก็ท่อจะเป็นสีเงินนะครับ ซึ่งไอตัว Standard จะเป็นท่อสีดำนะครับ แล้วก็จะมีตัวท็อปนะฮะ ตัวท็อปก็จะเป็นสี two-tone นะฮะ ก็จะมีชิวหน้า ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ แต่พอดีคันนี้ไม่ได้ติดนะฮะ ถ้าติดชิวหน้าก็จะเป็นอย่างคันนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทีละคัน เดี๋ยวเราดูที่เป็นตัวท็อปดีกว่าเนาะ
ในส่วนของโคมไฟด้านหน้านะครับ ความพิเศษของมันก็คือจะมีไฟวงแหวนนะครับ เป็น LED นะฮะ อยู่ด้านรอบๆข้างเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวหลอดไฟด้านในนะครับ ก็จะเป็นตัวฮาโลเจนธรรมดานะฮะ
ทางด้านบนของแผงคอนะครับ ตรงโช้คเนี่ยฮะจะหุ้มสีดำไว้นะครับ เพิ่มความบึกบึนนะ
ตัวบังโคลนก็เป็นทรงยาวนะฮะ ก็คือจะมีการ์ดให้ทางด้านล่างสามารถถอดออกได้นะครับ ส่วนรูปแบบสีก็ทั้ง 3 ตัวจะไม่เหมือนกันนะฮะ ทางด้านข้างโช้คก็จะมีไฟทับทิมสีส้มให้นะฮะ ส่วนตัวปั๊มเบรกนี้ก็จะแตกต่างจากรุ่นพี่ 650 เนาะ เพราะว่าทั้ง 2 รุ่นนั้นจะตีตาของตัวบายเบ้นะฮะ แต่อันนี้ไม่ได้ตีตา ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นของยี่ห้ออะไรนะฮะ แต่เรามาดูที่ตัวเรือนไมล์กันนะครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ บอกได้ทั้งกิโลแล้วก็เป็นแบบไมล์นะฮะ ในส่วนจอดิจิตอลด้านในนะครับ ก็จะบอกน้ำมันนะครับ แล้วก็บอกเลขเกียร์เนาะ แล้วก็บอกระยะทางที่วิ่งไปทั้งหมดนะครับ ส่วนเรือนไมล์ด้านข้างนะครับ จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้นะครับ เพื่อใช้เป็นเครื่องนำทางนะฮะ โดยการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ทำการ connect กันได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูมือเบรกมือคลัตช์นะฮะ นี่นะครับสวิตช์ก็จะไม่เหมือนตัวรุ่นพี่นะฮะ จะเป็นแบบ ปุ่มกลมนะครับเราใช้โยกเอา อันนี้ก็จะเป็น ไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็อันนี้ park ไฟนะฮะ ไฟเลี้ยวก็ปกตินะฮะ แต่ว่าจะมีปุ่มโหมดนะฮะ อันนี้คือเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนตัวหน้าจอนะครับ ก็คือเปลี่ยน trip A trip B อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือใช้กดตรงนี้เพราะหน้าตรงเรือนไมล์จะไม่มีให้กดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเบรกเอ้ยคลัตช์ฮะก้านคลัตช์ก็จะ ออกแบบมาไม่เหมือนกับตัวรุ่นพี่นะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับจะเป็นเพจ พลาสติกโครเมียมนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น standard ก็จะเป็น เหมือนพลาสติกสีดำติดคำว่า Royal Enfield นะครับ คล้ายสติกเกอร์นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่สติกเกอร์นะครับอ่ะฮะ เรามาดูมือเบรก มือเบรกนี้ก็จะออกแบบไม่เหมือนกับ ตัวของรุ่นพี่นะ Interceptor เนาะ นะฮะ แต่ว่าปุ่ม Start Off Run เรามาดู Off Run นะฮะ Off Run เนี่ยก็จะเป็นแบบ ใช้บิดเหมือนกันนะฮะก็คือจะ ปิด off นะครับเปิด on นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสตาร์ทนะฮะ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินให้เลยนะครับไม่ต้องติดตั้งเองนะฮะ
ก็เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 349 ซีซีนะฮะแล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 20.2 นะครับแรงบิดอยู่ที่ 27 นิวตันเมตรนะครับมีเกียร์ทั้งหมด 5 speed นะฮะเป็นแบบสูบเดียวนะครับแต่ว่าตัว ECU นะครับจะทำการล็อกความเร็วไว้ที่ 120 นะครับไม่สามารถบิดเกินนี้ได้นะฮะ สิ่งที่โดดเด่นเลยนะครับก็จะเป็นคอท่อชุบโครเมียมนะครับซึ่งจะมีมาให้เฉพาะตัวกลางกับตัวท็อปนะฮะส่วนถ้าเป็นตัว standard จะเป็นท่อสีดำเนาะเหมือนที่เราให้ดูเมื่อกี้นะครับส่วนตัวพักเท้าเองนะครับก็จะถูกวางตำแหน่งไว้ที่ด้านหน้านะฮะให้ดูแบบว่าคล้ายๆรถ cruiser นะฮะแล้วก็ตัวเครื่องเองนะครับก็จะถูกพ่นสี Powder Coat สีดำมานะฮะจากโรงงานเลยนะครับซึ่งแตกต่างจาก Interceptor นะที่เป็นสีเงินแล้วเพื่อนๆหลายๆคนก็นิยมที่จะไปพ่นสีดำกันนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำมาให้เลยนะฮะตัวเบรกก็จะเป็นเบรกแบบดิสนะฮะมีก้านกระทุ้งวางอยู่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของฝาครอบของตัวด้านตรงกลางเนี่ยนะฮะก็จะเป็นทรงเหมือนคล้ายๆเมล็ดถั่วนะฮะ ก็สีก็จะตามสีถังนะฮะโช้คหลังก็จะเป็นแบบว่าโช้คคู่นะครับแต่ว่าเป็นโช้คไม่มี sub tank เหมือนตัว 650 เนาะเพื่อนๆลองสังเกตนะครับตัวจานเบรกจะใหญ่มากล้อหลังครับที่ให้มานะครับก็จะเป็น140นะครับ70/17 นิ้วนะฮะส่วนด้านหน้าก็จะเป็นขอบ 19 นิ้วนะครับก็จะมีมิติที่ใหญ่กว้างนะครับตามสไตล์ cruiser นะครับในส่วนของเบาะที่ให้มานะครับก็จะเป็นเบาะ2ชั้นนะครับ2ตอนแบบนี้นะฮะ
ตัวท็อปจะมีพนักพิงนะฮะแล้วก็เบาะจะมี2สีฮะ ซึ่งตัวรองเนี่ยก็มีตัวพนักพิงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะไม่มีขีบขาวเหมือนคันเมื่อกี้นะฮะ
ส่วนในรุ่น standard นะครับก็จะเป็นเบาะไม่มีพนักพิงนะฮะ เรามาดูในส่วนของไฟท้ายนะครับก็จะเป็น LED นะฮะ เป็น LED แบบว่าเป็นเส้นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกอยู่ตรงกลางนะฮะไฟเลี้ยวทรงกลมอันนี้ก็เป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับไม่ได้เป็น LED นะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับทาง Royal Enfield นะครับสาขาพุทธมณฑลสาย 5 เนาะก็ทำการเอารถมาให้พวกผมลองกันนะครับก็เดี๋ยวพวกผมจะลองออกทริปขับไปราชบุรีนะครับไปสวนผึ้งนะฮะเพื่อทดลองนะครับสมรรถนะแล้วก็ feeling ในการขับนะครับยังไงเพื่อนๆที่ติดตามรุ่นนี้อยู่นะครับอยากรู้ feeling ในการขับอยากรู้ว่าขับดีไหมเมื่อยไหมแรงไหมอะไรเงี้ยก็อย่าลืมดูผมนะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดคลิปให้ดูในคลิปหน้าเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย